กราบเรียนว่า ภรรยาผม แท้งลูก ตอนนี้ทรมานมากเลยเนี่ยอยากให้ท่านช่วย ทีนี้ลูกตายอยู่ในท้องแล้วนะ ท่านก็บอกว่า เอาลูกออกเอาแม่ไว้ก็แล้วกัน แล้วก็ สั่งให้ สามีคนนั้น ไปเอาด้ายสายสิญจน์มานะแปลกดี ไม่เห็นต้องฉีดยาเลย เอาด้ายสายสิญจน์มา ท่านก็เอามาม้วนๆแล้วก็บอก ก็ไม่เห็นท่านทำอะไรท่านก็ม้วนๆเนี่ยเห็นทำมือหลวงพ่อดู ม้วนๆพอมันม้วนกลมๆได้ท่านก็ เอาไปให้เมีย เอาไปให้เมียก็